ครับ หนึ่งช้อนครับน้อยใส่น้อยนะครับเชฟก็จะใส่
พี่ขอแต่ก็ขอถามหน่อยได้ไหมครับส่วนตัวเลยครับ
อ่าไม่ได้ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องโค้ชเทน Family นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่วงเดิมนะครับโค้ชเทนเข้าครัวเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูผัดกระเพราหมูสับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวัตถุดิบกันเลยหมูสับนะครับอ่ารสดีรสดี พริกกระเทียมเราโขลกรวมกันนะครับอันนี้เป็นอ่าน้ำตาลอันนี้น้ำปลาน้ำมันหอย ใบกระเพรา แบบนี้เลยนะครับ
กี่วันครับเนี่ย กว่าจะได้เด็ดมาหอมหอมหอม
<laughs> อ่า เชฟไม่มั่นใจเชฟไม่ได้เก่งวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะครับไปรอดูตอนทำกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเราจะมาเริ่มทำการผัดกะเพรากันแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันนี่เราจะใส่แค่นิดเดียวพอนะครับไม่ใส่เยอะ ประมาณนี้พอไอ้กระทะใหญ่ต้องใส่เยอะนิดนึงประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็เปิดไฟครับ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ คั่วน้ำมันให้เข้ากันก่อน งงว่าทำไมเชฟไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลทั้งที่เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ
อาเชฟลิเวอร์พูลอ่ะคิดว่าแมนยู
ผมเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับหน้ากล้อง เราจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับ เราต้อง
ใส่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใส่หนึ่งช้อนครับ ใส่ให้มันหอมครับ จากนั้นใส่หมูสับเลยนะครับ
ปริมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปริมาณสักหนึ่งสามร้อยกรัมครับ ต้องรีบผัดครับเดี๋ยวมัน จะไหม้นะครับ ถึงแม้จะเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่มันก็เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยนะครับ
ฟังยังงงเลย
นิดเดียวพอ อ่าพอเข้าที่ปุ๊บใส่ใบกะเพราครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับเชฟก็จะใส่ประมาณ นี้เลยนะครับ
เชฟชอบไหม
เชฟชอบเยอะครับ
ชอบเยอะใส่นิดเดียวเนาะ
ชอบกินโปรตีนมากกว่าครับ ถ้าสมมติอยากใส่น้อยก็ใส่เพิ่มได้ ลืมน้ำปลาไปนะครับ แต่เราใส่ตอนไหนก็คือกะเพราเหมือนกันนะ สีจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผัดกะเพรา เดี๋ยวเรามาใส่จานแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่านะ อืมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมเมนูอาหารที่เราได้ทำการรังสรรค์ขึ้นมานะครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือผัดกระเพราหมูสับนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย
สองคำก็ได้
อร่อยเลยครับรสชาติโดยรวม มีความหอมกระเพราแล้วก็
อีกสักคำ
เครื่องถึงเครื่อง ปรุงของกระเพรานะครับ อีกคำหนึ่งนะครับ อีกสักคำหนึ่งนะครับ
ตักน้อยจังเชฟคำโตๆให้มันน่ากินหน่อยเชฟ ใบกะเพราก็ไม่เอาเนาะเคลียร์ออกอีก
โอ้
อันนี้ขอแล้วก็ขอถามหน่อยได้ไหมครับส่วนตัวเลยครับ
อ่าไม่ได้ครับ
<laughs> เคยมีจริงไหมครับที่ เหตุการณ์กินกับข้าวกินหมูและติดคอต้องไปโรงพยาบาลครับ
ไม่จริงครับ
แล้วจากนั้นไม่กล้ากินคำใหญ่ไปเลย
อืมไม่จริงครับ
เอ๊ะ
เชฟไม่เคยมีประวัติอย่างนั้นนะครับ
เหมือนมีนะครับ
โดยรวมรสชาติเนี่ยก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวจะมาให้คะแนนเมนูผัดกะเพราหมูสับกันเลยนะครับ สิบเต็มสิบนะครับเมนูนี้เรื่อง ความถึงเครื่องถึงรสแล้วก็ความหอมพริกและกระเทียมรสชาติแจ๋วอร่อยลงตัวเลยครับ ก็อยากจะมาปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง โค้ชเท็น Family ไปถึง หนึ่งร้อย sub กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ